ครับ มาเบิงมาเบิงการ หมกไข่จักจั่นนะครับเนาะได้ไข่จักจั่นมา เป็นของแปลก <laughs> ปีหนึ่งมีเทียเดียวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไข่จักจั่น เฮาก็จะมาหมกเนาะครับเนาะ มาหมก บายเข่าพี่น้องเอ้ย เขาจะว่าแซ่บสุดยอดของอาหารละมาเบิ่งน้ำกันครับ มาตัดใบตอง ไปหมก ไปหมกไข่จักจั่นเนาะครับเนาะได้ไข่จักจั่นมา
อืม อืมยอดยอด
ใบตองนี่แหละ แบบนี้ก็ได้ ได้ใบตองแล้ว อ่ะ อ่ะเป็นมือนี่เป็นคนดัง <laughs> นะครับเป็นคนดัง ดังไฟ อ่า ครับ ไฟเพื่อจะหมกจักจั่นนะครับเอาถ่านใส่ไว้ถ่านใส่ไว้ อ่าถ่านใส่ไว้ เพราะว่ามันหลายขั้นตอนมันอาจจะ ม่อนหมดก่อน ถ่านใส่ไว้เลย โอ้ ได้การบัน นะครับเราก็จะมาดังไฟล้นล้นตองนะครับเนาะ นี่ครับ การครับพี่น้องนี่แหละครับ ไข่ เพิ่นว่าไข่จักจั่นเนาะครับเนาะ เฮาซื้อมา นี่ครับเฮาซื้อ ซื้อน้ำเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ไข่จักจั่น พี่น้องเอ้ยปีหนึ่งมีเที่ยเดียวครับ ไข่จักจั่นเป็นของกินที่หายากเนาะครับเนาะ มีฤดูกาลเดียวเด้อไข่จักจั่นมีแต่ยามนี่แหละครับ ยามจักจั่นออกเนาะครับเนาะมันจะไข่ครับ นี่แหละไข่จักจั่นเพิ่นว่าครับ ผมจะทำเป็นอาหารโดยมกมกนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ้งน้ำกันครับอาหารของคนอีสานนี่แหละครับไข่จักจั่นครับ อันนี้ก็แม่นนะครับเราสั่งมาเราแบ่งแบ่งนะครับ แบ่งทำหมกบายเขาเนาะครับเนาะ เบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หากินยากนะครับไข่จักจั่นนี่ ปีหนึ่งมีเที่ยเดียวครับ ปีหนึ่ง ครับ นี่ละ ของกินหายากเนาะครับเนาะเบิ้งน้ำกันครับ ดีจ้า
มาพี่น้องมาเบิงหมกไข่จักจั่น
อ่า เบิ้ง ครับหมกไข่จักจั่น
ล้างเรียบร้อยล้างเรียบร้อย
อ่าล้างเรียบร้อยแล้วท่าน
เกลือลงแนวน้อยนึงมันสิเข้มโพด
เกลือลงหน่อยนึงนะครับ ครับ เกลือลงหน่อยนึง แล้วก็ห่อหมกนะครับ
ห่อหมกธรรมดา
ห่อหมกธรรมดาว่าซั่นครับ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ เรายังค่อย ชิมรสชาตินำกัน <laughs> ของดีหายากเนาะครับเนาะ ปีหนึ่งมีเที่ยเดียว เอามาชิม นำเพิ่นลองเบิง
หมกน้อยๆค่ะ
ครับห่อเรียบร้อยในหมกหนึ่ง นะครับ ลองเบิง หมกเรียบร้อยครับ ไปครับ
ใส่ไฟ
ขั้นตอนต่อไปก็ไปใส่ไฟ เนาะครับเป็นว่าหมกเทาเนาะ เฮาก็มาตั้งขี้เถ้า นะครับ หมกใส่เถ้าหอมๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับเพิ่นว่าหมกเถ้า เอามาตั้งใส่ขี้เถ้า ขี้ถ่านไฟนะครับขี้เถ้า ขาวๆ เอามาตั้ง มันจะหอมนะครับเนาะเพิ่นว่า เบิ่งนำกันครับ ครับ หมกเฮาก็ สุกเรียบร้อยเนาะครับเนาะ บาดนี้เฮาก็จะมาเปิดเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาเปิดเบิ่งเนาะครับเฮาก็จะมากิน เปิดแก้วเบิ่งดู สุกแล้วก็จะเป็นสีจังซี่ครับไข่จักจั่นหมกแล้วเรียบร้อยมันก็จะออกสีแดงๆเนาะครับเนาะ บาดเฮาก็จะเอามาบายใส่ข้าว บายใส่ข้าวเฮาเฮ็ดข้าวเหนียวแปะๆเนาะครับ เฮาก็จะมาใส่เลย ใส่ข้าวนะครับ ครับเฮาก็จะบี้บี้ นะครับ บี้บี้ใส่ข้าว เหลืองนะครับเหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับ ครับ เหลืองมันๆนะครับนี่ครับ
อืม
แซ่บ สุดยอด หมกไข่จั๊กจั่นแซ่บครับ หอมมัน รสชาตินี่โอ้ บอกบ่ถือครับแซ่บหลาย มัน แปลกๆนะครับเป็นอาหารธรรมชาติอาหารป่านะครับ อืม แซ่บๆครับ ไข่จั๊กจั่น ใครไม่เคยกินเถอะ ลองเบิ่งนะครับเด้อไข่จั๊กจั่น ซื้อไปแล้วครับเฮ็ดคือผม เฮ็ดให้เบิ่งแหละครับแซ่บ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็จบจะพอสำนีก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ